สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามารับน้องควายครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เลิศสกลฟาร์มนะครับผมวันนี้เรามารับน้องครับเพื่อจะย้ายน้องไปอยู่ที่ นครพนมนะครับผมเจอกันที่นครพนมนะครับ เอาละครับ ตอนนี้น้องก็ลงรถมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับตื่นเต้นกับพื้นที่ใหม่นะครับผม
ไปเข้าคอก
นี่แหละครับน้อง น่ารักไหมครับผมเพศเมียนะครับ เรากำลังพา น้อง เข้าไปสู่ในคอกนะครับผมเข้าคอกของน้องนะครับผม
ไปไปไปเข้าคอก
น้องก็เดินไปนะครับผม <coughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่นครพนมนะครับผม นี่แหละครับอยู่ที่บ้านสวนอินทนินนะครับผม
ไปเร็ว
ตอนนี้ต้อนรับสู่บ้านใหม่นะครับไปไปไป
ไป
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าคอกครับผม ตอนนี้เรากำลังนำน้องเข้าไปในคอกนะครับผมประจำคอก
ไปเร็วเข้าคอกเร็ว
นี่นะครับ โอ้น้องน่ารักครับ โอ้รอยมือยัง
อืม
ติดอยู่ข้างตูดอยู่ครับ <laughs> นี่แหละครับให้น้องกินน้ำไม่เอ่ย
ก่อนมาผมก็อาบน้ำก่อนเนี่ยออกเดินทางไปเนี่ย
มีเพื่อนเยอะเลยอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่แหละครับก่อนเข้าคอกพี่แกก็จะอาบน้ำให้ก่อนนะครับ เพื่อจะดับร้อนนะครับ เพราะว่านั่งรถมานานอาจจะร้อนครับให้น้อง ดับร้อนครับ ฉีดน้ำให้น้องหน่อยก่อนเข้าคอกใหม่นะครับนี่แหละครับผม นี่ คราวนี้น้องก็เข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่แหละครับผมเราก็พากันเดินทางมาถึง นครพนมอย่างปลอดภัยแล้วนะครับเรามาส่งน้องถึงคอกอย่างปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับที่ใช้บริการ